ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
ขอยกย่องชมเชยในสิ่งดีงามที่นักเรียนทุ ทุกคนได้แสดงออกจากใจและอย่างพร้อมเพรียง เพราะการไหว้ครูนอกจากจะเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแล้ว ยังทำให้เกิดความสบายใจและความเป็นสิริมงคลแก่ตัวนักเรียน ครูอาจารย์และผู้พบเห็นอีกด้วย นำมาซึ่งความสรรเสริญว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้มีความกตัญญูคือรู้คุณและกตเวทิตาคือการตอบแทนคุณ อันเป็นธรรมะแห่งความเจริญงอกงาม และส่งผลต่อความสำเร็จบอกของบุคคลที่มีธรรมะอันนี้ด้วย
วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง และผู้อื่น เรานักเรียน จะต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเอง และผู้อื่น